ขอบคุณทั้งเก้าล้านดวงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆบรรยากาศมื้อนี้อึมครึมมากเลยจ้ะบรรยากาศไม่ไม่สดใสเนาะค่ะเนาะกำลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะเลิกงานสิกลับบ้านก็เลยไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเนาะค่ะเนาะบรรยากาศตอนบ่ายสามโมงกับสิบเอ็ดนาทีนะคะตอนนี้บ่ายสามโมงกับสิบเอ็ดนาทีของประเทศนอร์เวย์ที่เห็นเขียวๆอยู่ข้างๆนั่นบ่แม่นข้าวเด้อค่ะแต่เขาเจ้าปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะปลูกหญ้าแล้วเขาเจ้าก็สิเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้งัวให้หยังกินตอนหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะอัญชันสวัสดีจ้าอยู่ที่ไหนครับอยู่ประเทศนอร์เวย์จ้าเพิ่งจะเลิกงานน่ะจ้ะมื้อนี้อากาศบ่ดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาคุยนำเห็นบ่อันน่ะที่เป็นดำๆอยู่นั่นเขาเจ้ากำลังคันเอิ้นเอิ้นบ้านเราก็กำลังไถหึดเนาะไถหึดนาขอบใจหลายๆเด้ออัญชันที่เข้ามาคุยนำ <laughs> ขอบคุณสี่ล้านดวงใจแล้วก็อีกสองเลิฟเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆ ช่วงนี้รถก็สิติดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังเลิกงานกันจ้ะ เป็นช่วงที่คนกำลังจะเลิกงานนะคะ แต่ถามว่าติด อ่า ถึงขนาดเมืองไทยบ่ก็บ่จ้ะ น้องหนู สวัสดีจ้ะน้องหนู <chuckles> พี่กำลังเลิกงานกำลังขับรถกลับบ้าน ก็เลยขึ้นไลฟ์สักหน่อย <chuckles> ขอบใจนะจ๊ะน้องหนูที่เข้ามา <chuckles> ให้กำลังใจ <chuckles> Love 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 เช่นกันจ้ะน้องหนู อากาศไม่ดีเลยวันนี้ ทั้งวันเลยฝนตก แต่ก็ตกไม่แรงนะ ตกแบบนี้แหละ ตก ตกพอให้น่ารำคาญเนาะ น้องหนูทานข้าวเย็นหรือยัง ทานหน่อยนะเราน่ะ ตัวเล็กเล็ก <chuckles> เล็กมาก <chuckles>